จากหน้าวัดเขาคีรีวงกตครับ ขึ้นเขาครับ ก่อนจะถึงบ้านนาไร่เดียวเนี่ยห้าโลครับ นี่ฮะกลางคืนน่ากลัวเมื่อคืนมากลางคืนน่ากลัวข้างหน้าอันตรายใช้เกียร์ต่ำ เป็นเส้นทางคดเคี้ยวเลี้ยวโค้งลงเขาครับทีนี้ นี่ฮะลงเขา เวลาขึ้นก็โอ้โหชันนะเวลาลงก็ชันนะ ชันลงกับชันขึ้นนี่ต่างกันนะ นี่ท่านผู้ชม มีโอกาสก็รีวิวมาฝากครับ หากเพื่อนๆต้องการมากาฬสินธุ์ก็ขับรถมาถึง ฝั่งโคนแล้วก็ มาทางอำเภอ วาริชภูมิ ตอนแรกก็มาสองสองเจ็ดก่อนแล้วมาฉีกซ้ายแยกซ้ายไปมาทางสี่ศูนย์สามสี่ ลงเขาเป็นที่ราบนะครับแต่ว่าแต่ก็ขึ้นเขาอีกนิดนึง นี่ ลงมาจากเขาที่ราบแล้วครับอีกสามกิโลครับบ้านนาไร่เดียว ไร่เดียวบ้านนาไร่เดียว บ้านนาไร่เดียว ไร่เดียวบ้านนาไร่เดียว ชื่อครับชื่อบ้านหมู่บ้านนะ สภาพถนนครับคนไหนมาทางนี้ก็จะได้เห็น ถนนรถสวนครับ ลำห้วยคำพ่วง นี่ก็ถนนดีนิดนึง สองข้างกว้างเป็นทุ่งนาครับ นี่มีวัวเยอะเลยนะวัวอยู่ข้างทางกินหญ้าอยู่แต่หญ้าได้แห้งหมดแล้วครับ บ้านนาไร่เดียว ถึงแล้วครับ บ้านนาไร่เดียว ตอนนี้ก็เปลี่ยนถนนเป็นสองสองห้าสามแล้วครับ มันซ้อนอยู่ครับไม่เข้าใจเหมือนกันครับ ดูคลิปต่อครับนี่